เป็นผลงานของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะคะเขาก็พยายามที่จะคิดค้นขึ้นมา แต่อันนี้ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเครื่อง ฆ่าเชื้อโควิดสำหรับชุด พี พี อี รวมไปถึงหน้ากากอนามัย จะได้สามารถใส่ชุด พี พี อี ได้อีกไงใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยชุด
โอ้โฮ
พี พี อี ขาดแคลน
ใช่
ในหลาย ๆ โรงพยาบาลนะคะ ตู้ฆ่าเชื้อนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่ามีทั้งแบบเล็กและแบบใหญ่ค่ะ อย่างตู้ฆ่าเชื้อแบบใหญ่เนี่ยนะคะก็จะใช้เป็นตู้ที่สามารถปลูกเอาไว้ในบ้านได้ มีแผ่นสะท้อนแสงได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บุทั้งตู้เลย จะทำให้รังสี ยู วี ซี สะท้อนไปตามจุดต่างๆ ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ตู้นี้แหละที่คุณผู้ชมเห็นอยู่สำหรับตู้ฆ่าเชื้อขนาดใหญ่เขาจะมีหลอดไฟอยู่ข้างในประมาณ สี่ หลอดด้วยกัน จะให้เกิดความเข้มของแสงเพียงพอที่จะฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บนเสื้อ พี พี อี คล้ายๆกับพลาสติกนะคะได้ถึง สี่ ตัวด้วยกัน
อืม
สี่ตัวเลยนะคะ แต่หากเป็นตู้ที่ขนาดใหญ่กว่าเนี่ยก็จะเพิ่มหลอดไฟเข้าไปอีก ส่วนสำหรับตู้ขนาดเล็กจะใช้ตู้ของเตาอบขนมทั่วไปเนี่ยแหละค่ะหรืออาจจะใช้เป็นไมโครเวฟก็ได้พี่ต๊อบ
อ๋อ
เอามาดัดแปลงค่ะแต่ว่าต้องมีการทดลองก่อน
เนี่ยเตาอบ
เขาก็ต้องไปทดลองกันก่อนว่าไม่มีการรั่วไหลของรังสียู
ครับ
วี ซี ออกมา เพราะถ้ามันรั่วไหลออกมาเนี่ยมันเป็นอันตรายกับคนใช้ได้
อันตรายใช่
ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ ใส่ฟิล์มดำเข้าไปเลย โดยตัวอย่างที่ทำเนี่ยทีมงานเขาใช้ตู้อบรุ่นเดิมไม่ใช่ไมโครเวฟ เพราะว่ามีตะแกรงรองอยู่ ก็ง่ายต่อการใส่หน้ากาก วางทีนึงเนี่ยนะคะ เข้าไปได้ สี่ ชิ้นด้วยกัน แล้วก็ยังมีหลอดไฟ ยู วี ซี สอง หลอดอยู่ในนั้นนะคะ เพื่อให้ฆ่าเชื้อได้ ฆ่าได้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า พอฆ่าเชื้อแบบนี้ได้เนี่ยเขาบอกว่านำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกถึง สิบ ครั้งด้วยกันค่ะ เพราะว่าการทดลองสูงสุดเนี่ยใช้ได้ถึง สิบสอง ครั้ง ทำให้หน้ากากเนี่ยเกิดการขยายตัวนิดนึง ซึ่งเชื้อโรคอาจจะหลุดรอดออกไปได้ จึงตั้งแค่ สิบ ครั้งพอ คือถ้าเกิดคุณหมอพยาบาลใช้หน้ากากอนามัยประมาณ สิบ ครั้งเอาไปเข้าในเครื่องนี้ใช้งานได้ต่อสบายเลย
นี่นะจากเตาอบบ้านๆเลยนะเนี่ยดูสิ
ถูกต้อง
โอ้โห นี่ประยุกต์ใช้ได้ดีเลยทีเดียว แล้วการใช้งานครั้งนี้นะครับ ปัจจุบันครับ การเขาจะใช้ครูอาจารย์ของโรงเรียนช่างฝีมือทหาร คนเหล่านี้แหละครับ เป็นผู้ปฏิบัติ แต่ว่าช่วงนี้คือนักเรียนหยุดไงช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์โควิด บางคนก็เข้ามาช่วยอาจารย์บ้าง นอกจากนี้เขาก็ยังประสานงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีคือเมื่อจัดทำตู้ฆ่าเชื้อนี้เสร็จแล้ว ก็จะส่งตรวจสอบคุณภาพที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยครับ
อืม
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความแม่นยำนะฮะก่อนที่จะนำไปใช้งานจริงครับ
ใช่ค่ะ
แล้วล่าสุดตอนนี้ครับ ทางโรงเรียนช่างฝีมือทหารก็เริ่มทยอยผลิตตู้อบ ยู วี ขนาดเล็ก ชุดที่สามแล้วถึง ห้าสิบ ตู้ด้วยกัน
เก่งมากๆเลย นี่เป็นฝีมือคนไทยนะ
โอ้โห
ภูมิใจ
เยี่ยมครับ